สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOLOG WMS นะคะ วันนี้ค่ะพลอยจะมาแนะนำวิธีการปล่อยสินค้าแบบ PSO DSO และ Packing ค่ะ โดย PSO หรือ Pre-Shipment Order คือแผนการปล่อยสินค้า เป็นการวางแผนที่จะปล่อยสินค้าล่วงหน้า โดยการคีย์ข้อมูลสินค้าที่จะปล่อยลงไปในระบบค่ะ DSO หรือ Direct Shipment Order คือการปล่อยสินค้าโดยตรงค่ะ และ Packing คือการแพ็คสินค้าค่ะ โดยจะเริ่มจากการที่เราสร้างแผนการปล่อยสินค้าหรือ PSO ค่ะ เสร็จแล้วเมื่อจะทำการปล่อยสินค้าเราจึงไปที่ DSO หรือการปล่อยสินค้า เมื่อทำการหยิบและจองสินค้าเรียบร้อยแล้ว จะไปทำการแพ็คสินค้าค่ะ พอทำการแพ็คสินค้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปยืนยันการปล่อยสินค้าที่ DSO ค่ะ เริ่มกันที่การเข้าไปที่ Pre-Shipment Order หรือแผนการปล่อยสินค้านะคะ คลิกที่ New หรือเพิ่มรายการใหม่ค่ะ เมื่อมาถึงหน้าใบงานใหม่ รหัสคลังสินค้าและรหัสลูกค้าจะขึ้นตามที่ผู้ใช้งานตั้งค่าไว้ค่ะ ถัดไปค่ะ ใส่ช่องทางการจำหน่ายและ Invoice Number ค่ะ ใส่ข้อมูลเจ้าของสินค้า สถานที่จัดส่ง และข้อมูลการจัดส่งค่ะ โดยข้อมูลนี้นะคะสามารถไปเพิ่มได้ที่การตั้งค่าและเลือกการตั้งค่า Profile Partner ค่ะ เพื่อที่ผู้ใช้งานสามารถกรอกข้อมูลได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว คลิกถัดไปค่ะ จากนั้นคลิกที่ New หรือเพิ่มรายการใหม่ เพื่อทำการใส่รหัส SKU ที่ต้องการจะปล่อยค่ะ หลังจากใส่ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ กดที่ Release หรือปล่อยสินค้าค่ะ ระบบจะพาผู้ใช้งานไปอยู่ที่หน้า Direct Shipment Order หรือการปล่อยสินค้าค่ะ หรือว่าถ้าผู้ใช้งานไม่ได้มีการทำ Pre-Shipment Order หรือแผนการปล่อยสินค้า ก็สามารถทำการปล่อยสินค้าโดยตรงได้เหมือนกันค่ะ เมื่อทำการตรวจสอบข้อมูลหรือแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมเสร็จแล้ว คลิกถัดไปค่ะ ตรวจสอบรายการสินค้าที่จะปล่อยและคลิกถัดไปค่ะ สถานะใบงานจะเปลี่ยนเป็นกำลังจองหรือ Allocating คลิกที่ Confirm and Print Picking List ค่ะ เมื่อยืนยันการจองเสร็จแล้ว สถานะของใบงานจะเปลี่ยนเป็น Picking หรือกำลังหยิบค่ะ เมื่อหยิบสินค้าเสร็จแล้ว คลิกที่ Confirm Picking และยืนยันการหยิบค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการแพ็คค่ะ ไปที่ Packing เลือกรายการแพ็คหรือ Job ค่ะ จากนั้นคลิก Start Packing หรือเริ่มการแพ็คค่ะ ใส่เลขที่ใบงานที่เราเพิ่งทำมาเมื่อกี้ค่ะ รายการสินค้าที่เราจะทำการปล่อยจะโชว์อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และระบบจะให้ทำการเปิดกล้องเพื่อถ่ายกล่องของสินค้าค่ะ จากนั้นใส่ SKU barcode ของรหัสสินค้านั้นๆ แล้วกด Enter ค่ะ สามารถเลือกขนาดกล่องได้ด้วยนะคะ โดยคลิกที่ Carton Size หรือขนาดกล่องค่ะ เมื่อใส่ SKU barcode และจำนวนเสร็จแล้ว กด Enter ระบบจะขึ้นว่า Complete หรือครบค่ะ จากนั้นกด Close Job หรือ Space Bar ก็เป็นอันเสร็จการแพ็คค่ะ หลังจากที่แพ็คสินค้าเสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่การปล่อยสินค้าหรือ DSO ค่ะ เลือกใบงานที่เราทำการแพ็คไปแล้วเมื่อกี้นะคะ จากนั้นคลิกที่ยืนยันทางมุมขวาบนค่ะ คลิกสำเร็จ DN เพื่อให้ระบบทำการออกใบ Delivery Note ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากผู้ใช้งานมีปัญหาเพิ่มเติม สามารถคลิกที่เครื่องหมาย question mark เพื่อศึกษาคู่มือในส่วนอื่น ๆ ต่อไปได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ